สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับคลิปนี้ก็ จะพามาดูนะครับแนวทางการเดิน ติดตู้คอน sumer นะครับแบบนี้นะครับ ก็วางตู้อันดับแรกผมก็จะใช้บล็อกข้างบนนะครับเจาะทะลุมาเพื่อ เอาเมนเข้ามาในรางครับ วางบล็อกวางรางแล้วก็วางตู้คอน sumer จากนั้นก็ จะมีทรงสวิตช์อะไรก็พ่วงเอาเองนะครับ เพราะว่ากล่องตัวนี้มันจะทะลุออกมาข้างนอกตัวนี้นะครับเนี่ย เมนก็จะเข้าท่อตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นแหลก อาจจะมีคัทเอาท์หรือว่าไม่มีก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านเก่าที่มีหม้อแล้วครับคือเป็นบ้านของผมเอง เป็นบ้านเล็กๆคือทำเองครับที่มีหม้อแล้วแต่ถ้าว่า บ้านที่ต้องขอหม้อใหม่นะครับต้องเดินตามมาตรฐานนะครับ ให้ใช้เบอร์ เบอร์สิบหกทองแดงไปเลยครับ แล้วก็สายดินเบอร์สิบ แล้วก็ตอกแท่งกาวห่างออกจากตัวบ้านนะครับหกสิบเซนขุดหลุมลงไปลึกสามสิบเซนถึงก็จะได้ตอกแท่งกาวนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นสายอลูมิเนียมครับเป็นบ้านของผมเองครับคือไม่มีอะไรต้องไปขอหม้ออะไรครับเพราะว่ามีหม้ออยู่แล้วก็บ้านมันทุบมันรื้อทิ้งแล้วก็สร้างใหม่นะครับก็เดินตามใจตัวเองครับก็ เน้นความปลอดภัยครับมาตรฐานนะครับ ใส่ท่อนะครับร้อยสายนะครับ บ้านยังไม่มีฝ้านะครับก็ไม่มีฝ้าก็เดินแบบนี้เดินลอยนะครับ ก็จะมีหลอดไฟ มีไม่กี่จุดเองครับเล็กๆน้อยๆก็จะใช้ตู้คอน sumer แบบธรรมดานะครับ ผมจะใช้แบบตู้คอน sumer แบบไม่มีกันดูดนะครับแต่ถ้าหากขอหม้อใหม่อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็ต้องอะไรก็ต้องใหม่หมดนะครับ ก็จะเป็นสายสิบหกทองแดง ตู้คอน sumer เมนกันดูด ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็ สายดินเบอร์สิบทองแดง แท่งกาว ขนาด ห้าทับแปด ความยาวสองร้อยสี่สิบเซนนะครับก็ต้องใช้ตามมาตรฐานครับแล้วก็ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปเดินสายเมนนะครับเนี่ย เพื่อนๆไปถามการไฟฟ้าที่บ้านครับว่าเขาให้ใช้ สายอลูมิเนียมเบอร์ยี่สิบห้าได้ไหมหรือว่าต้องใช้ สายทองแดงเบอร์สิบหกนะครับเพื่อนๆอย่าไปรีบซื้อมันครับต้องไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปลืองตังค์ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับ อันนี้ในกรณีบ้านที่มีหม้ออยู่แล้วแต่บ้านทุบทิ้งใหม่สร้างใหม่ก็ใช้ ของเก่าได้เลยนะครับไม่ต้องไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแล้วนะครับอยู่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านเลยล้วนๆนะครับก็ หลังจากสร้างบ้านใหม่ไปแล้วก็คำนวณโหลดด้วยนะครับ ใช้ไฟเยอะเกินไหมบ้านหลังนี้ก็คือใช้ไฟน้อยนะครับไม่ถึงสิบแอมป์นะครับโหลดทั้งหมดอ่ะก็คือสบายๆเดินสายไฟ สองจุดห้า จบ ไม่ต้องอะไรวุ่นวายนะครับไม่มีน้ำอุ่นไม่มีอะไรมีแค่ปลั๊กสวิตช์หลอดไฟแค่นั้นแหละมีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีตู้เย็นหม้อหุงข้าวพัดลมเนี่ย งานเล็กๆแต่ถ้า บ้านหลังไหนใช้ไฟเยอะเครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆก็ต้องคำนวณโหลดดีๆนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาได้ อันนี้คือบ้านเล็กๆดูสไตล์นะครับมีปูกระเบื้อง สีก็ยังไม่ได้ทาครับใส่ประตูอะไรหน้าต่างก็ติดไฟแล้วก็ อยู่ได้แล้วเนี่ย บ้านเล็ก หลังเล็กๆมีแค่สองห้องครับอันนี้เป็นห้อง ข้างนอกก็จะมีอีกห้องจะเป็นสองห้องห้องน้ำยังไม่มีเลย ตู้ผมก็จะใช้ตู้ธรรมดานะ ผมจะไม่ยังไม่ใช้กันดูดหรอกแต่ผมจะเดินสายครบลายในต้นกาวแล้วก็ฝังแท่งกาวด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำทีละนิดทีละนิดไปก่อน นี่ก็จะเป็น ตู้คอนซูเมอร์นะครับโหลดน้อยก็ใช้ของถูกไปก็ได้ แต่เพื่อนถ้าสร้างบ้านหลังใหญ่หลังใหม่ก็แนะนำหาตู้ที่ ราคาสูงหน่อยนะครับมันจะได้ทนหน่อย อันนี้คือโหลดน้อยก็ใช้แบบนี้ไปก่อน หม้อนี้เป็นหม้อ ห้า เอม นะครับของเก่าอ่ะแต่ถ้าบ้านสมัยนี้ถ้าสร้างเสร็จแล้วขอให้เป็นหม้อ สิบห้าทับสี่สิบห้า ไปเลยครับเป็น สิบห้า เอม เลยครับว่าเผื่อ จะได้ใช้ไฟเยอะๆนะครับ ก็อยู่ที่ อยู่ที่โหลดต่างๆครับว่ากระแสเท่าไหร่นะครับก็คำนวณให้ดีนะครับ แบบเนี้ยอันนี้ผมใช้สายอลูมิเนียม ผมใช้สายอลูมิเนียมครับเนี่ยต่อเข้ามาที่บ้านเพราะว่าสายอันเก่าเป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์มิเนียมสิบหกครับสมัยนานแล้วนะครับขอมาก็แต่ถ้าสมัยนี้ถ้าผมไปขอหม้อใหม่เป็นสิบห้านะ ผมก็ต้องเดินสายผมก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่แหละว่าต้องใช้สายทองแดงเบอร์สิบหกหรือว่าจะใช้สายมิเนียมยี่สิบห้าวิ่งมาใหม่ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ที่จากหม้อมิเตอร์มาวิ่งมาหาบ้านเนี่ย มันเป็นสิบหกมิเนียม แล้วผมก็จะตัดต่อย้ำมาใส่เบเกอร์ตู้ที่บ้านเนี่ยจะเป็นเบอร์ยี่สิบห้านะครับเพราะว่าผมมียี่สิบห้าพอดีก็ ตัดต่อใส่เข้าตู้พอดีประมาณนี้ นั่นแหละก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับก็ไปถามด้วยนะครับเวลาจะเดินใหม่อ่ะว่าเขาให้ใช้เบอร์ไหนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นแถวบ้านผมก็มันได้นะเบอร์ยี่สิบห้ามิเนียมเข้า ตู้คอนซูเมอร์อ่ะมันได้นะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ละที่อาจจะให้ไปผ่านคัทเอาท์นะครับแต่ละที่ก็ไม่ต้องผ่านวิ่งเข้าเบเกอร์ได้ก็แนะนำให้ขับรถไปหาเจ้าหน้าที่นะครับไปถามเขานะครับให้แน่ใจครับตามพื้นที่นะครับอย่า ไปเดาเองนะครับเพราะว่าผมไปแล้ว ผม ไปถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาให้อย่างนั้นอย่างนี้มานะครับต้องทำตามเขานะครับไม่งั้นเขาไม่ติดหม้อให้นะครับก็ตามใจเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ โอเคครับก็ เป็นการบ่นเล็กๆน้อยๆเป็นการ อธิบายเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ ไม่มีอะไรครับก็มาโม้ให้กันฟัง นี่ก็เป็นเครื่องมือต่างๆครับเนี่ย ไม่มีอะไรก็โม้โม้กันไป อยากจะเดินไฟบ้านเองอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ปรึกษาได้ ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมรถเลย ไม่มีงานซ่อมรถก็ อันนี้ทำไฟครับ บ้านตัวเองไปก่อน บ้านหลังเล็ก ประมาณนี้ <coughs> เนี่ยอันนี้ผมก็จะเอาแผ่น มันเป็นเบอร์สิบหก มาจากการไฟฟ้าใช่ไหมสิบหกมิลลิเมตรอะผมขี้เกียจต่อกัน ผมก็เอาแผ่นเบเกอร์คัดเอาอย่างเงี้ยแหละ ไปอย่างเงี้ยแหละ ว่า ถ้าว่ามันขาดมันก็ฟิวขาดตรงนั้นแหละแต่ว่ามันไม่ฟิวขาดหรอก ถ้ามันจะขาดจริงๆ มันมา ทิปที่ตรงเบเกอร์นี่นะครับ เบเกอร์ยังไม่ได้ใส่เลย ก็ถ้ามันจะทิปก็มีอยู่สองที่แหละ ไม่ตู้ก็ตรงนี้แหละ ซื้อฟิวสำรอง ไว้ได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับก็ใช้ เบเกอร์อันใหญ่ของมิตซูอะที่มัน รูใหญ่ๆหน่อย อันนั้นคือสบายครับ ไม่ต้องมีไส้ฟิวอะไร แต่ราคามันสูงครับ ผมงบน้อยครับก็ เนี่ยเอาแบบบ้านๆนี่แหละครับ อยู่ที่งบนะครับ ยิ่งแพงก็ยิ่งดี ยิ่งดียิ่งแพงประมาณนี้
นี่ก็จะเป็นการเข้าตู้คอนซูเมอร์นะครับ ก็ตู้เล็กเข้าลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สายนิวตันจากการไฟฟ้าครับเข้าบัตรบาร์กาวก่อนนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ตรงสายสีขาวนี่จะเป็นสายนิวตันนะครับ แล้วก็จะเข้าบัตรบาร์กาว แล้วก็จากบัตรบาร์กาว สายนิวตันครับวิ่งไปหาเมนเบเกอร์นะครับ ส่วนสาย L นะครับ สายลายนะครับ จากการไฟฟ้าไม่ต้องผ่านอะไรนะครับ ก็จะเข้าตรงเมนเบเกอร์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทะลุข้างบนเป็นบาหวีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบาหวีนะครับ เชื่อมต่อไปยังลูกย่อยนะครับต่างๆนะครับ ลูกย่อยก็จะมีสองลูกย่อย ส่วนตรงนี้จะเป็นขาออกจาก เมนเบเกอร์นิวตันนะครับ จะเข้าไปที่บาร์นิวตันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ส่วนสายดินตรงนี้นะครับ จะอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ จะอยู่ข้างหลังนู่นสีดำๆอ่ะ จะเป็นสายดินวิ่งไปหาแท่งกาวแล้วครับ ก็ตอกแท่งกาวแล้วก็เชื่อมสายดินที่แท่งกาวประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าตู้มันเล็กนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นก็ บาร์มันน้อยนะครับ ก็ยัดๆกันเข้าไปแบบนี้นะครับ